คอลัมนาบาซอลต์ ผาหินชนิดหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดและมีคนรู้จักมากที่สุด อยู่ที่เดวิลทาวเวอร์ในรัฐไวโอมิง กำแพงเมืองจีนอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่ง กำแพงเมืองจีนมีความยาวทั้งหมด 6,700 กิโลเมตร ทะเลเดดซีหรือทะเลมรณะ เป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่มีความเข้มข้นของเกลือสูง อยู่เขตระหว่างจอร์แดนและอิสราเอล เกรทแบร์ริเออร์รีฟ เป็นสวนทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในแหลมเคปยอร์ก รัฐควีนส์แลนด์ ประเทศออสเตรเลีย ทัชมาฮาล อนุสาวรีย์แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของโลก อยู่ในเมืองอัคระบนฝั่งแม่น้ำยมนา ประเทศอินเดีย เปโตรนัสทาวเวอร์ เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของเมืองกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ออกแบบโดยเซซาร์ เปรี ตั้งอยู่บริเวณย่านใจกลางของเมือง พระราชวังอิมพีเรียลโคเคียว เป็นที่ประทับของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เมจิแห่งประเทศญี่ปุ่น ตั้งอยู่ใจกลางของกรุงโตเกียวสมัยเอโดะ บนพื้นที่ 270 เอเคอร์ พีระมิดแห่งกีซ่า เป็นสถานที่เก็บศพของกษัตริย์อียิปต์โบราณ ซึ่งสันนิษฐานว่าพีระมิดนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ 4,600 ปีมาแล้ว ภูเขาไฟฟูจิยาม่า เป็นภูเขาไฟที่ดับลงแล้ว และสวยงามที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่น เมืองชิซุโอกะ เมืองเวนิส เป็นเมืองที่มีคลองมากที่สุดในโลก ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลเอเดรียติก เป็นเมืองท่าโบราณของเวนิส แมทเทอร์ฮอร์น เป็นภูเขาที่มีชื่อเสียงมาก ในเทือกเขาแอลป์ อยู่ตั้งระหว่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์และอิตาลี รูปปั้นของพระเยซูตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติทีจูซา สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาชูการ์โลฟกลางเมืองเรดิโอเจเนริโอ วอลต์ดิสนีย์เวิลด์ ตั้งอยู่ในรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ถึง 30,000 เอเคอร์ สนามกีฬากรุงโรม เป็นอนุสรณ์ที่ใหญ่โตของอาณาจักรสมัยโบราณ สร้างขึ้นในระหว่างปี พ.ศ. 615 ถึง 623